โอ้ยมื้อนี้ก็สิให้พาเบิ่งคลิปที่บ่บ่งามปานใดเด้อ ขยะบ่โสภาสถาพรดอก แต่ว่าข่อยอยากรู้ว่าอัน หมอนพี่น้องหมอนข่อยหมุนมาตั้งดนนี่ละ เขาเอาขนไก่ขนเป็ดใส่ตัวนี่อีหยังก็เฮ็ดทุเรศแท้ว่า เนี่ยขนสัตว์ชัดๆเลยทุเรศมากเลย แต่ฉันโอ้คือเฮ็ดขี้ลายแท้ประเทศข่อยคือบ่ขี้ลายปานนี้ ประเทศเฮาใส่นนใส่ไอ้นี่ใยสังเคราะห์แม่นบ่ แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ หมอนนี่ข่อยอุตส่าห์แบบว่า เอาให้แมวมันนอนนะข่อยบ่นอนแล้วบานนี่ ข่อยให้แมวใส่สักพักแมวมันก็เลยเหี่ยวอีหยังใส่บานข่อยก็เลยแบบโละ ซื้อมาจากห้างดังนั่นแหละพี่น้อง นี่ ก็เลยโละมันไงว้ายผู้ใดมีความไอ้ <sighs> ผู้ใดอยู่ประเทศนอกน่ะมาแซ่ข่อยในเด้อข่อยคือหรือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับข่อยบ่ข่อยบ่ค่อยฮู้อีหลีพี่น้อง มันคือสิทุเรศคักแท้หั่นนะมันอึดมันอยากปานนั้นบ่ไอ้ ไอ้ใยสังเคราะห์ก็มีเขาคือบ่ใส่เขาคือมาใส่อะไรขนเป็ดน่ะนะข่อยงงหลาย เบิ่งในพี่น้องว้ายจังว่าจังซี่บ่จังว่าข่อยป่วย เป็นภูมิแพ้ภูมิเพ้อหรืออิหยังเบิ่งแน่ขนขนไก่นะพี่น้องน่ะน่ะเห็นไหมขนนกขนไก่น่ะเอ้ย เขาก็อาจสิแบบ มันไม่ไว้วางใจเหมือนเดิมแหละถึงถึงเขาจะฆ่าเชื้อหรือโน่นนี่นั่นโอ๊ย มันก็มาจากสัตว์อะเนาะพี่น้องข่อยรับบ่ได้ดอก อืมถ้าบ่เผาข่อยก็บ่ฮู้ ถ้าบ่เผาขยะก็บ่ฮู้เพราะว่าข่อยคิดว่า มันคือบ่ไหม้จักเที่ยเผามาหลายมื้อแล้วบาดนี้อืม ปกติอันใยสังเคราะห์มันก็ไหม้แล้วเนาะขนสัตว์มันก็สิไหม้อยู่นะแต่ว่า ข่อยก็เลยฉีกเบิ่งนี่ ขณะที่ทำเนี่ยข่อยก็เลยฉีกเบิ่งป๊าดนี่มันขนนกชัดๆนี่หว่า ขนนกขนไก่ชัดๆนี่หว่าทุเรศมากเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาทำกระบวนการใดๆก็แล้วแต่แหละแต่ฉันไม่ ไม่สนิทใจแล้ว แบบว่าเนี่ย ซื้อมาจากห้างดังได้อพี่น้อง อยู่ในอเมริกาดิแหละนี่เห็นบ่หมอนนี่เห็นบ่ อืม ข้างในนี่ ทุเรศคักถ้าข่อยบ่เผาข่อยก็สิบ่ฮู้ดอกพี่น้อง อืมแบบว่าข่อยโละให้แมวข่อยนะข่อยก็เลยว่าเอ้ยพอดีบังเอิญว่าแมวมันเยี่ยวใส่ ใส่หมอนข่อยก็เลยบริจาคให้แมว เออข่อยก็เลยเอามาซักแล้วก็บริจาคให้แมวไปสักโอ้ยสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ซักแต่ว่าไม่เคยได้ไอ้ฉีกดูข้างในแบบนี้ไง เออก็เอาเขาเคียงปั้นเคียงหยังโหลดเนาะ แต่ว่าเฮามาเห็นกระตานั่นโอ้ข่อยรับบ่ได้หากแตกพี่น้องหากแตกอีหลี โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งใกล้ๆเด้อบ่เสียข่อยเนี่ยข่อยฮู้เบิด นี่แม่ขนมันน่ะ ผู้ใดเคยสังเกตคือข่อยบ่หรือผู้ใดเจอบ่ แต่ว่าอันนี้ ซื้อมาจากห้างเด้อพี่น้องหมอนเนี่ยข่อยสิบอกให้ อืม เฮาก็บ่ได้สีกเบิ่งข้างในเนาะว่ามันคุณใช้อะไรไอ้เป็นข้างในมันเนาะ มันก็นุ่มดีดี <laughs> อืมก็นึกว่ามันเป็นใยสังเคราะห์เหมือนบ้านเราเนาะ แต่บางแต่บางอันมันก็เป็นใยสังเคราะห์อยู่นะแต่ว่าอันนี้โอ้ยข่อยรับบ่ได้ปะ ต้องได้หาซื้อหมอนแต่เมี่ยงไทยปอกมันมาเอามาเย็บเอาแล้วก็ไปซื้อใยสังเคราะห์เอามาใส่เอาเองดอกบานพี่น้อง ข่อยพ่อเย็บเป็นอยู่แต่ภาษาหมอนเฮ็ดสี่เหลี่ยมซื่อๆนะเย็บเอา อืมรับบ่ได้เด้อ เจอแบบนี้รับบ่ได้เอ้ยพี่น้อง ตาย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 ปะ อืม โอ้ยโอ้อีแป้นจะแตก โอ้อีแป้นจะแตก นี่มันขนสัตว์นี่หว่าคุณนะเบิ่งติล่ะ โอ้ยเนาะ นี่คือหมอนที่ฉันหนุน มาหลายปี น่าจะสามปีได้ไม่สามก็สองปีนี่แหละ ก่อนที่แมวมันจะเยี่ยวใส่ ก่อนที่แมวมันจะเยี่ยวใส่แล้วก็ให้แมวใช้อยู่ พักหนึ่งนะ น่าจะห้าหกเดือนนะเนี่ย ให้แมวใช้ต่อหมายความว่ามันเยี่ยวใส่แล้วทีนี้ฉันเอาไปซัก แล้วก็ให้แมวมันนอนเพราะผืนใหญ่หมอนใบใหญ่มากเป็นสี่เหลี่ยมหมอนใหญ่แล้วก็ให้เขานอนไง อืมแล้วพอทีนี้เขามาเยี่ยวใส่อีกรอบนี้โอ้ยไม่เอาแล้ว ก็ทิ้งไปเลยแบบเนี้ยก็เลยมาเจอสภาพนี้โอ้ยตายตาย รับบ่ได้โอ้อีแป้นจะแตก อืม นี่บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เอ่อสองทุ่มกว่าแล้วพี่น้องตอนนี้นะ สิมาเผาขยะข่อยก็เลยเห็นพอดีก็เลยหยิบกล่องมาถ่ายกันนะวะ ประจานกันนะ <laughs> โอ้ยรับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ย้อนอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นภูมิแพ้ภูมิเพ้อบางคนก็แพ้ขนสัตว์นะเว้ยเนาะ ใช่ไหม ปกติก็แพ้อยู่แล้วหรอว่าไอสัตว์พวกขนแมวขนหมาน่ะแต่ว่าเฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะเฮาเฮาอยู่กับสัตว์ไง แต่ว่าอันนี้มันมันอยู่จมูกเฮาอะนะพี่น้องรับบ่ได้มาเห็นจังซี่ช็อก ช็อกอีหลีที่รู้มานี่ช็อกเลย <laughs> ว่าบักแอปเปิลไหม อืมแอปเปิลโลนอีกแล้วตัวนี้ พุ่นนะ ไอ้พวกกระรอกได้มันมาหย่มเดียวพี่น้องกระรอกมันมาหาหย่มนี่เห็นบ่ ขวนว้ายอันนี้ล้นล้นไม่มายวมงามมึงเนี่ยพุ่นน่ะ เอาไปกินกับเกียร์กระแสบอยู่เด้พี่น้องกับเกียร์กับสุรสเอาอันข้าวคั่วใส่จักน้อย น้ำตาลจักน้อยเนาะแต่บ่ใส่พริกดอกข่อยไอข่อยจามข่อยข่อย ขั้นหูดังข่อยบ่กิน แทบสิบ่กินนั่นแหละบักพริกนี่ มันแสบหูดัง คันหูดังยาบยาบ พุ่นน่ะ แอปเปิล ลูกงามๆเขาก็เอาแตลูกงามๆมันนะนะ เอาไปกินมื้อนี้กินแล้วมื้อนี้แซ่บหั้นนะ ถ้ามันสุกแล้วมันหวานหวานแต่ว่านี่มันก็เปรี้ยวอมหวานหน่อยหนึ่ง ไปกินกับอันพริกเกลือนะ เสียดายมันร่วงนะก็ดีกว่าให้ร่วงเปล่าๆเนาะ เอาไปกินดีกว่า อืม หลังจากเป่าแล้วก็แล้วก็สิสุม สุมขยะซะก่อนยามมื้อคืนไข่แน่หนานี้มันเป็นหน้าฝนแล้วกะ ใบไม้เขียวหลายมันบ่ไปใส่นะบ่ได้กังวลว่าไฟสิไหม้โน่นนี่นั่นมันบ่แม่น หน้าแล้งเพราะสิลมสวีวีวิวหั้นนะ ไข่เนี่ยข้อยก็ปล่อยไว้เบิดคืนเด้ไอ้แนวนี่ล่ะ อืม แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นยามที่ข้าวโพดอันเขียวๆอยู่แต่ถ้าอันฮอดฤดูที่ไอ้ใบไม้ร่วงแล้วก็ ฟางตอข้าวโพดน่ะโอ้อันตรายช่วงนั้นบ่เผาเลยย่านพอลมมันแห้งแล้วก็ อันตราย อืมจักจั่นจักจั่นอเมริกาฮ้องสวดสวด หิ่งห้อยก็มีเด้อโกโบริกับอังสุมาลินอยู่ไสน้อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไอ้หิ่งห้อย ดังหิ่งห้อยเฝ้าคอยจนชีพวาย ใต้ลำพูโลคือ กำบ่โลโคกันบ่หรือว่าหยัง <laughs> สมัยสมัยเขาเป็นเด็กหน่อย อืมน้อยอยู่เด้ ว่าแบบอยู่ปอใดล่ะ อันกมลสนกกับอันพี่เบิร์ดบอก อืม